สบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคน สบายดีทั้งเอื้อยอ้ายแล้วก็ เอฟ ซี ที่ฮักแพงทุกคู่ทุกคนเด้อ ลุงป้าอาวอา ตื่นเดึกลุกเช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ยังหาวนอนวากวากอยู่ สาวนางตื่นแต่ตีสาม แม่น้องคอมหากะ อ่าลุกมานำหลังเพิ่นมานอนบ่ฮู้เมื่อพี่น้อง มื้อนี้ก็ ตื่นแต่เช้ามาเกียม พาข้าวพาน้ำสิลงวัดตักบาตรหยาดน้ำวันศีลพี่น้อง มื้อนี้วันศีลเพ็งเดือนสิบ เป็นมื้อ อ่าทำบุญตักบาตร งานบุญใหญ่ บุญประเพณีลาว บุญห่อข้าวสลากพี่น้องเอ้ย เดือนเก้าห่อเก้าห่อเดือนสิบห่อสิบห่อ อืมสาวนางเพิ่นนึ่งหยังเนาะ มักอื้อใช้อันนั้นมักอื้อเฮ้ย
ยัง
ก้อยได้อันนี้
เอาแต่ก้อยให้ละก่อน
ว่าเขาใหญ่
บ่อยากให้มันปน บ่อยากให้มันปนทานตัวนั้นจังไหนพอไหม
บ่อยากให้ป่นบ่ได้ว่านึ่งใส่กันโลด ตอนนี้แม่น้องคอมกำลังย่างเนื้อหมูสิเฮ็ดหมูน้ำตกพี่น้อง เฮ็ดหมูตกน้ำน้ำตก
เหม็นหลาเลยมาตัว
หมักไว้แต่คืนนี่พู้นพี่น้อง
ไม่ได้
มามาพี่น้องซอย
เอาเกลือบ้านนอกมาใส่
ซอยหมู หมูเป็นสีชมพูซ้ำบ่จัก แต่ก็อย่าดอกพี่น้องเนื้อคือสินุ่มอยู่ดอก อืมยังบ่ทันได้สุกคักปานใดเดะ พอดีเนาะพี่น้องเนาะส่ำนี้เนาะ เพราะว่าเนื้อมันยัง นุ่มอยู่เดะมันบ่ได้แข็งแขะแยะ
เป็นน้ำก่อน
กบนะ
อืม
ตัวก็หมักก่อน เฮ้ยห่อข้าวน่ะรอบสวยพู้นใดเฮ้ย
เขาประกาศนะ
ตอนเพลได้จั่งยาย
เขาประกาศนะ
แต่ว่าแต่เก่า
หืม เก่าลงพูดมาตอนเช้า
โฮมแนวใดอะน่ะ
โฮมก็ตอนเช้าแล้วจูดถูกอันตักของใส่ของไปของมันหั่นดิ
เพลจั่งยาย
เทศไหนกะย้ายไปนี่ฮะไปโฮมกันอยู่วัดแล้ว
อืมเว้ากับสาวนางพี่น้องเดี๋ยวนี้
จื่อของไผของมัน กระตาไผกระตามัน
ถามแม่แหละ
แต่เก่า
เบิ่งกลางคืนอย่าคือเอา เนื้อที่สุกคักเนาะพี่น้องแท้ๆมันบ่ได้สุกคักบ่ได้พอดี ใส่ โง่มาทางนี้สาวนางเพิ่นปิ้งซี้นปิ้งกบไว้ใส่ห่อข้าวได้นี่พี่น้อง อ่ะสบายดียามเช้าสาวนางแกะขี้ตา
เออสบายดีพี่น้อง
แกะขี้ตาแล้วบ่
ได้ขี้ตาแล้ว นี่นะฮามาสิเฮ็ดบอกเล่าคือการเฮ็ดแต่ละเทื่อ อันนี้เฮ็ดแล้วแล้วว่าเฮ็ดเด้อบ่ต้อง เออ แล้ว
มามาพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อปรุงลาบ ลาบหรือน้ำตกวะ เผ็ดน้อยๆเนาะมันคาวต้องใส่เผ็ดจักหน่อย แกะคาว มะนาว ของแท้นี่พี่น้อง แป้งนัว ใส่น้ำปลา ใส่ปลาแดกต้มสุกหน่อยหนึ่ง ข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆหอมๆพี่น้อง หัวผักบัว หอมพี่น้อง หอมป้อมหอมบัว
ถ้าเอาลงตอนเที่ยงบ่ขัวน่ะ
ลาบหมู
พอแล้วพอแล้ว งามแล้ว
ตบหน้าด้วย หอม
ไว้คักเลย
แจกอาหารการกินแล้วก็แพ็คก่อนพี่น้อง เพราะว่าเผื่อพระเพิ่นสิได้ฉันเนาะ ย้าน แมงวงแมงวันเข้าไปจัดการก่อน
แม่นแหละจับขี้ไก่แล้วก็จับของกิน ขี้แมวแน่ เออ
เมื่อคืนนี่ก็เผื่อไม่ใช่นอนกะเอิ้นผู้นั้นผู้นี้โอ้ย เอิ้นพ่อค่ำ พ่อค่ำมัน หมอจนเมื่อยเอิ้น
อันนี้ถ้าแม่เพิ่นเฮ็ดข้าวต้มตัดใส่ผ้าขาวพี่น้อง กีบเดียวบ่แม่
อืม
พอแล้วมันสิหวานโพดแล้ว
มันสิเป็นน้ำบ่
อืม
ก็อยากให้มันแซ่บอีหลีนี่มีแนวหนึ่งมาใส่
ถั่วดิน
ตำกระดิ่นขัวมาโห้ยน้ำนี่กินจนออกบ่ได้แล้วมันวินหัวมันแสบหลาย
อืมปานนั้นบ่แม่ มื้อนี้ยายเฒ่านี่เพิ่นก็ลุกมาซอยลูกได้พี่น้อง เพิ่นน่ะ
ซอยกันนี่แหล้วเฮ้ยแต่เวลาซอยก็จ้อย
ส่วนหมู่นี่ก็พอคอมเพิ่นขูดมะพร้าวพี่น้อง ซอยกันแซวๆ เบิดซุผู้ซุคนยัง
ว่าทำบุญให้
ยังแต่เฒ่าคอมนอนบ่ทันตื่น
ทำบุญบุญข้าวสลากสุดท้ายปีนี้
มะพร้าวปกหนาพอ มาหาสิไปแพ็ค
เอาขึ้นไปห่อ
กีบหมากมาแหน่เธอ
ไม่ใช่แม่
โอ้แกกระซ่าหมาก็ได้
เรียบร้อยพี่น้องผ้าขาวครอบครัวแม่น้องคอม แต่งแต่ตีสามลุกมานึ่งข้าวสาวนางเพิ่นลุกแต่เช้าๆ
มินี้มีบัสแล้วมัน
บัดหิวนอนบ่
หิวนอนจ้ะ
เด้อความเจ็บจะได้ความ
อิหยังขาน้อยต่อยอด
ความเจ็บจะได้ความขาดอย่ามีเอาให้มันยืนมันยืนเอา
พากไปต่อยอด
เออสิบพันกีบ
อ่ะมัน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 ผัดอันนี้ใช่ไหม
อ่ะมา สาธุเด้อสมพรปากเด้อ
หายพยาธิโรคา
หายพยาธิโรคาความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าม
ไอ้หูหูตาแจ้งตาเจ็บีแขนเจ็บขาไปสะดวกมาสบายได้นั่งกินนั่งทานต่อไปเรื่อย
ตอนหน้าตอนนี้สาวนางเพิ่นกำลังเกียมเครื่องใส่บาตรให้น้องให้นุ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังสิมัดดอกเออดอกไม้ของซุมเองน่ะมีแล้วได้หากบ่ทันได้ใส่เทียนเนาะโอ้ยลืมอยู่หลุมพู้
เนี่ย
อื้อ
แต่ภาพปล่อยมันเด้อลูกเอ้ยช่วยบ่จะปล่อยเจ็ดแปดเก้าโมงจังรวย
ใส่เทียนกับดอกไม้ให้ผู้ค้าเนี่ย
เจ็ดแปดเก้าโมงคุณจังปล่อยมันอยู่กับบอน
ซื้อดอกกล้วยไม้วานนี่
อยู่กับบอนจ้ำ
ทำ
ปล่อยยามใดก็ปล่อย
บุญ ใส่เทิงผู้ที่อันเทียนเธอน่ะ
เป็นบุญเป็น
อืม
คือเฮ็ดโหดเธอเฮ้ย
ทาน
โหได้ก็เห็นแนวนี้ได้นะ
แนวนี้บ่เฮ้ย
ไม่ได้โหได้
เออ
เขาเห็นแนวนี้ได้นางจะเอามา
ซาผู้เพิ่นไปเฮ็ดหลายหม้องหั้นใด
เป็นแนวนี้แล้ว
อืม
เฮ็ดข้าวต้มตัดกินก่อนเดียว